จะเหลือ
นี่เจ๊ไทย
อ่ะแกมาดูฉันถ่าย ผอมไหม
แล้วเจ๊ทำไมไม่เก็บพุงให้หนูอ่ะ
ผอมไหม
อ้าวน่ะ
อ้าวเต้แต่ผอมนะ เป็นไง ผอมเปล่า
ผมยัง
ไอ้นี่ผอมมันดูสูงอันแกต้องกลับกล้องเสร็จใช่ไหมลูกแกจะต้องอย่างนี้เอาอย่างนี้ขึ้นนิดนึง
เวลามึงถ่ายพี่มึงต้องกลับกล้องนะ
ถ้าเองถ่ายแบบตรงๆเลยไอโยมันรับไม่ได้หรอกลูก เพราะมันมันตันเห็นไหม มันตันเองก็ถ่ายหลอกถ่ายหลอก กลับกล้องก่อน
กลับหัวกล้องอยู่หลังอ่ะเวลาจะถ่ายพี่อ่ะ
กลับกล้องแบบเนี้ยเห็นพี่เห็นวัยรุ่นมันถ่ายกันอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยแล้วก็เนี่ยผอมผอมเนี่ยแล้วก็อันเนี้ยให้มันแบบอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
พอไหมเหรอ
เห็นแล้ว
เห็นยังเนี่ยเห็นป่ะ มันก็จะผอมลงเห็นไหม เนี่ยเอาอย่างเงี้ยถ่ายให้มัน
พร้อมหรือยังนี่
ผอมแล้วเอาลองลองให้อันถ่ายดูอ่ะดูมุมไปอันก่อนดูมุมอัน
อ่ะหนึ่ง
มันต่ำเกินไป
เหมือนเดิม อ่ะหนึ่งสองสาม
ทำไมต้องมีแมวอยู่ข้างๆด้วยเนี่ย เฮ้ยได้อยู่เห็นไหม
อุ้ยเออ
พอไหม
เออ
มีแมวหน้าผัด
เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่างเงี้ย
แต่สวยนะอันสวยนะ
พอดีเฮ้ยเฮ้ยของหล่นของหล่นแบบแว่นตาหล่น
อันสวยนะ
อะไร
แมว
แมวสวย
แมวสวย
เก็บทุกรูปเลย
เอาหนึ่งสองสาม
เก็บทุกรูป
หายใจเข้า อืม
ไอ้
อืม
ช่วยด้วยออกซิเจนด้วย
หายใจเข้าอืมเออ
เร็วเก็บพุงเก็บพุง
แม่ยืดออกยืดออก
โอ้ยเจ๊ถ้าจะลำบากขนาดนี้ เจ๊
ไม่ลุกผมลงหมด
อะไร
เมื่อกี้ได้เวียนหัวเลยนะ
ความดัน โรคอ้วนเนี่ยเขาเรียกว่าโรคอ้วน
ขาดออกซิเจนเลยเมื่อกี้
เออรองเท้าก็สวยดูดิไม่บอกกันเลยไม่บอกกับหัวเลยดูดูดูบอกให้ทำผมให้เรียบร้อยดูดิดูเซลล์สมชายดูเซลล์สมชายหัวก็ฟูฟ่อง รับลูกค้า ดูหุ่นดูหุ่น
ไอ้นี่
เออท่าเดิมเมื่อกี้เหมือนแกเออ เหมือนเลย
น้องโพด
หลินโคตรน้องหลินนะ
ครับโพดอันนี้น้องโยค่ะน้องโยค่ะ
น้องโยน้องโย
น้องโยค่ะ